สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราอันนี้อันนั้น
อันนี้นั้น
ค่ะวันนี้ก็จะพามาดู T-Pop Stage เป็นเพลงคิดแต่ไม่ถึงร้องโดย โฟร์อีฟ กับ แสตมป์ อภิวัชร์ค่ะ โอ้ยเนียนเลย
ไม่มอง
โอ้
คิดถึงสแตมในคอนเสิร์ตเลยอะ
คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืม น้อยลงทุกวัน ที่เราคุยกัน เพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป
คิดแต่ไม่ถึง
อ๋อ
คิด คิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง คิด คิดแต่ไม่ถึงเธอ เธอรู้บ้างไหมว่ามีใครทนทุกข์ทรมานอยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหมความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไปส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
คิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอคิดแต่ไม่ถึง คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ
หน้ามันคู่กันเนาะมองไม่เห็นหน้าน้อง
ยังนึกถึงวันนั้น วันที่เราหัวเราะกันไม่เคยลืมรอยยิ้มเธอสักครั้ง
จำได้ไหม
จำได้ไหม
วันที่เราทะเลาะกันเธอยังอภัยฉันอยู่ทุกครั้งทุกคว ทรงจำยังจำให้ฉันคิดแต่ไม่ถึง
คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ
คิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ เธอรู้บ้างไหมว่ามีใครทนทุกข์ทรมา
เด็กมาก
นอยากรู้เพียง
ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า
สูงมาก
ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป
ส่งไปได้เพียงแค่ความทรงจำที่มีเราเรื่อยมา แค่นึกภาพตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป
ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
ความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจ
ไม่ใหญ่ไปจริง
ใช่
เธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า
เห็น
ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม
อุ้ยดนตรีตรงนี้พอ
ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป
อุ้ยเสียงอะไร
ส่งไปได้เพียงแค่ความทรงจำที่มีเราเรื่อยมา แค่นึกภาพตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา
ดูสเต็ป
รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
ถ้าเธอนั้นจะไม่กลับมา อยากให้รู้ว่าทุกๆช่วงเวลา ไม่เคยไม่คิดถึงเธอเลย
ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
เสียงสแตมป์รู้ไหม
ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ เลย
อย่างนี้สิไม่บังหน้าน้องหมด
โอ้
แล้วสุด พี่สแตม
จริงล่าสุดในแก๊ง
น่ารักมาก ชอบดนตรีช่วงท้ายมากเลยที่เป็น เสียงแบบเบาๆแล้วมีเสียงเคาะ ชอบ
ใช่น่ารักมาก
<laughs> เสียงหาย เออ น้องๆ วันนี้ costume สวยมาก
แบบโอ โฟร์ อีฟ ชุดแบบดีหมด
อืม ใช่ แล้วคือแบบขาวล้วนมาพร้อมกับพี่สแตม
อืม member
อืม <laughs> คนที่
member อีกหนึ่งคน
แปดน่าจะเป็น stage ช่วงคริสต์มาสถูกปะเป็นแบบ special stage คิดว่านะ
อืม
อืม มันก็เลยดูเป็นแบบ holiday ดูเป็น
หนาวหนาว
ดนเออดนตรีแบบ ช่วงปลายปีอะบอกไม่ถูก เออ ก็คืออะไรอะ <laughs> ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ stage T-pop T-pop Stage นะคะ เป็นเพลงคิดแต่ไม่ถึงนะคะ เป็น โฟร์ อีฟ กับพี่สแตมค่ะ
แล้วก็ฝากช่องเราด้วยนะคะ UnniUnnun นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้พวกเราก็ไปแล้ว บ๊ายบาย